เสร็จแล้วจ้ะ กล้วยย่างน้ำกะทิ ของยายอยู่นะจ๊ะ ใครอยากกินแบบนี้ลองเปลี่ยนรสชาติดูค่ะ มากินด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ รับรองว่าหอมอร่อย ไม่ไม่ต้องราดนะ ถ้าราดแล้วเดี๋ยวกล้วยจะ เวลาเรากินไม่หมดมันจะ เยิ้ม เรามาจิ้มอย่างนี้เลย เหลือเราก็สามารถเอากะทิไปแช่ตู้เย็นได้ ส่วนกล้วยเอาไว้ข้างนอก แล้วไป ไปเวฟหรือไปอุ่นได้ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอยู่จะทำกล้วยย่างกินนะคะ เอ่อ กล้วยย่างที่ราดน้ำกะทินะคะ นึกอยากกิน มีกล้วยก็เลยเอามาทำซะ ก็ส่วนประกอบเราก็จะมีกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ กะทินะคะ กะทิก็เน้นหัวนะคะ แล้วก็ เกลือค่ะ น้ำตาลปี๊บไม่มีใช้น้ำตาลทรายแดงไปเลยค่ะ น้ำตาลน้ำตาลปี๊บที่นี่แพงค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นแข็งๆ ขี้เกียจมานั่งเคี่ยว มานั่งอะไรอีก เอาอย่างนี้ละค่ะ เสร็จแล้วก็ ใบเตยค่ะ ใบเตยที่สวนไปตัดยอดๆเอามา <laughs> ก็เอามาทำกินนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ ก็ทำคลิปอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ทำอะไรก็ทำคลิปหมดนะคะ อยากกินอะไรก็ทำคลิปค่ะ เพื่อจะได้มีรายได้นะคะ ปอกกล้วยแล้วมาวางแล้วไปเข้าเตาผิงค่ะ ช่วงนี้ฝนตกอากาศครึ้ม ก็จะมีเย็นๆนิดๆ ตาก็จะ จุดเตาผิงให้นะคะ ถ้าไปทำงานก็จุดอยู่ดีแล้วค่ะ เพราะว่าตอนเช้าเรา กินอาหารเช้ากันก็ได้รับความอบอุ่น แต่กลับมาเราก็ค่อยมาติดใหม่ หรือไม่ก็ใส่ไอ้ก้อน บ้านเราเรียกถ่านหิน อะค่ะ เดี๋ยวยายจะมาปอกก่อนนะคะ จะวางอย่างนี้ค่ะ แล้วยายจะไปเข้าเตาผิงนะคะ รอให้เขาเหลืองแล้วเราก็จะมา กดให้เขาเป็นแบนๆนะคะ กล้วยเราอบเสร็จแล้วหรือย่างเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วยายก็จะไปเคี่ยวน้ำกะทิค่ะ เพื่อเอามาจิ้มกินนะคะ ไม่ราดนะคะ ใช้จิ้มเอา เพราะว่า ถ้าเรากินไม่หมดเขาก็จะไม่เสีย ก็คือเราจะไม่กินมื้อเดียว อาจจะเป็น มื้อๆต่อๆไปคือใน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 วันนี้นะคะ ก็จะเอาหัวกะทิใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ที่นี่ใช้กะทิกล่องนะคะ มันก็เลยเป็นสภาพนี้นะคะ กะทิกับใบเตยก่อนนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้น้ำตาลละลายจ้ะ ถ้าใช้น้ำตาลปี๊บเขาจะหอมนะคะ แต่เราไม่มีเราก็ใช้น้ำตาลเราอยากกินอะไรเราทำไปเถอะ มีอะไรก็ทำไป ก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะกล้วยย่างกะทิใบเตยของยายอยู่ รับรองว่าอร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ แค่นี้เราก็หายยากแล้ว ยายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะ ขอบคุณที่สนับสนุนคลิปยายนะคะ ยายก็ไปเที่ยวทุกบ้านแหละไปเรื่อยๆ วันหยุดทีก็ไปที ถ้าไม่ไม่หยุดก็ไปได้น้อยหน่อย ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนชมคลิปยายค่ะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงจ้ะ